วันนี้ทำบุญบ้านครับผม นี่
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
ไม่ได้ทำเอง มีผู้ช่วยมาจ้ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เอาละฮะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ อาหารมีอะไรบ้าง นี่เริ่มจากน้ำเริ่มจากน้ำ นี่ดูกับข้าวซะก่อน บัวลอยเผือกนะ โอ้โห ลาบปลา แล้วก็ตามมาด้วย ยำเซี่ยงไฮ้ แกงฟักไก่ คั่วกลิ้งหมู
ผัดผักผัดผักสี่สหาย
นี่ผัดผักโอ้โห ดูดิ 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 นี่แกงจืดเต้าหู้ชอบกิน
สาหร่าย
งานบุญต่างๆ เขียวหวานไม่เคยพลาด โอ้ขี้เหล็กนี่ของโปรดเลย แกงส้มมะละกอ แล้วนี่อะไรอ่ะ ผัดมะละกอ ที่ไหนดูป้ายจ้ะ นี่ครับ วาบ อ่ะคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมก็ทำบุญบ้านผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็เลยนึกขึ้นมา
อืม อืมทำบุญบ้านผม
ไม่ผมทำบ้านผมมาแล้วไง
อ๋อคุณทำบ้านคุณไปแล้ว
ผมก็ต้องเท้าความนิดนึงเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมก็เลยได้โอกาสที่ดีฮะก็นึกนึกถึงผู้อาวุโสนะครับก็เหมือนผมมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่
ครับ
ซึ่งแกก็เอาง่ายๆแหละอยู่กับผมก็ไม่รู้อีกนานแค่ไหน ก็อยากจะทำบุญร่วมกับเขานี่เอาเจ้าของมาคุยด้วยนะ
<laughs> ครับ
ครับ
พี่เมธีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เมธีครับสวัสดีครับนี่เจ้าของเลย
สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับคุณป๋องครับสวัสดีครับ
พี่ป๋องเขาปรึกษาผม
ครับ
บอกอยากทำบุญบ้านบ้าง
ใช่
ก็เลยบอกนี่นี่คุยกับพี่เมธี
นี่เลย
พี่เมธีเขาก็เลยเนี่ยจัดแจงมาให้นะฮะ
ครับ
ครับ
เออเป็นไงสะดวกไหม
สะดวกมาก
คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหม
ผมอยู่เฉยๆเลย
เออ
เช้ามาทุกคนมาเตรียมงเตรียมงานเนี่ยกางเต็นท์เตรียมลายเอาหงอาหารทุกอย่างมาครบสมบูรณ์เสร็จสรรพรวมไปถึงสิ่งที่เตรียมไว้เพื่อรองรับพระมาด้วย
นี่ คือรวมกระทั่งสังสังฆทานอ่ะเขาก็เตรียมมาให้
ใช่ อ๋อ
one stop service
ทำความรู้จักหน่อยนี่กับ Three Minute Food
Minute Food ครับผมครับผม
เออ
คืออะไรครับพี่เล่าให้ฟังหน่อย
บริษัทเราเป็นบริษัท Outdoor Catering Service ให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่
ครับ
ครับ
เออ
สำหรับลูกค้าทั่วไปและลูกค้าองค์กร
ก็คือตั้งแต่ทำบุญบ้าน
ทำบุญ
ครับ
ยันทำบุญบริษัทอะไรอย่างนี้เลยไหม
บ้าน ทำใช่ครับผมจัดบุฟเฟ่จัดค็อกเทลจัดพิธีสงฆ์อย่างเดียวก็ได้งานเลี้ยงพนักงานงาน
โอ้ ครับ ได้
farewell party งานเกษียณ
ได้โอ้โห
งานแต่งงานเรามี wedding hall เป็นของตัวเองด้วย
ว้าว
อ่า wedding hall
เหรอ
ที่ที่ที่ไหนพี่
ใช่ครับผม อยู่ตรงบางนาตราดกมสี่สิบครับผม Wedding Hall แต่ถ้าคุณลูกค้าจะจัดที่บ้านเราก็ไปจัดให้
ครับ
อ๋อ
อ่านะครับไปจัดให้
อ๋อเดี๋ยวดูคนสนใจเป็นพิเศษทำไมจะแต่งอีกเหรอป๋อง
ผมมีความคิดอยู่นะ ผมว่าอยากจะผมอยากจะแต่งเพราะ
ไอ้ป๋อง คนเดิม
คนเดิมนี่แหละ
อ๋อโอเค
อ่า แต่ว่าอยากเพิ่มลูกเข้ามาไง
อ่า
อา
แบบว่าจับ่มือลูกกันคนละคนอ่าเดี๋ยวออกมาพี่ผมว่า
อ่ายินดีเลยครับผมยินดีใช่ใช่
อ๋อเฮ้ย
ดีนะ
ใช่ดี
เฮ้ยเขาท่า
น่ารัก
อ่า refresh refresh memory อ่
เอ อ reset
อย่างนี้ก็
า
ใหม่
ทำให้ด้วย
อ่ายินดีเลยครับผมยินดีปกติไม่ได้ทำแต่ยินดี
อืม
ได้
พี่ครับ แล้วถ้าเป็นงานศพล่ะครับ
งาน
ป๋อง
งานงานศพมีอาหารครับผมเลี้ยง
ป๋อง ป๋องมีอะไรในใจวะ
ครับ
งานร้อยวัน
มองทั้งเอิญ
อ๋อ
งานผู้วายชนนะฮะมีมีมีอาหารไปบริการให้ทางทางเจ้าภาพเจ้าภาพ
ครับอืม
อ๋อ
ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในเรื่องพวกนี้
อื
อ่ะงั้นผมถามเพิ่มนะ
ม
ครับ
ถ้าทำบุญร้อยวัน
เป็นคนไม่ยอมคนเหรอ
ถึงอยู่ด้วยกันได้
และธุรกิจนี้มันเริ่มมาได้นานแค่ไหนแล้วครับพี่
เราเราทำมาประมาณสิบกว่าปีแล้วผมผมมาจากโลจิสติกเคย
ครับ
อ๋อ
เป็นผู้บริหารของบริษัทข้ามชาติโลจิสติกมาแล้ววันหนึ่งก็มาผันตัวเองมาทำมาทำเองเราก็ทำนี่มาสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ทำโคกหนองนา
อ๋อ
อ่า
เหมือนที่ทางคุณป๋องทำนะฮะซึ่งผักต่างๆเนี่ยเราเอามาจากไร่เราซึ่งเป็นออร์แกนิก
ครับ
อ๋อปลูกเองด้วย
ไร้สารพิษ
เหรอ
ปลูกเองครับผมปลูกเองปลูกเอง
เออ
ที่ไหนพี่
อยู่ที่สุพรรณมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าไร่แล้วก็มีอุทัยประมาณหกสิบกว่าไร่ครับผมแล้วก็มีบางบัวทองด้วยครับแต่บางบัวทองมีไม่เยอะก็เราคาดหวังว่าโอเคผักออร์แกนิกของเราที่
ว้าว วู้
ฮะ
ที่ที่ไร้สารเคมีเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าที่เป็นคุณผู้ใหญ่อายุมากหน่อยหรือ
ครับ อ่
อ่ะ
ว่า
า
ดี
น้องๆเด็กๆจะไม่ไม่รับสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปในร่างกายเพิ่มเติม
ครับ โอ้นี่ดีจังเลยอ่ะ
นะฮะอ่า
เออ ดีกับสุขภาพ
อ๋อ
ดีกับสุขภาพและ
เนาะ
ครับ
สำคัญที่สุดราคาที่เรา ให้เนี่ยถูกกว่าผักสารเคมีอีก
อื
อ่าเพราะเรา
เออ
ม
ปลูกเองไงเรามีเรามีโคกหนองนาเป็นของตัวเอง
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราเราไม่มีต้นทุนอะไรและ
เออ
การบริการของเราก็ครบวงจรอย่างที่ที่คุณป๋องหรือไม่
ครับ
ครับ
ก็คุณก๊อฟบอกตั้งแต่แรกนะครับ
ก๊อฟครับ
ครับ
ผมเราจัดให้ทุกอย่างคุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไร
อ่าโอเคอยากจะติดต่อฮะต้องติดต่อไปทางไหนอะครับ
ติดต่อมาที่เว็บไซต์นะฮะ
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทรีมินิทฟู้ด ดอท คอม นะฮะหรือไปที่
อืม
ไลน์ นะฮะ ไลน์ Official โอ เอ ของเราก็คือ ทรี minute food
อ๋ออย่างนี้เลยพิมพ์ติด
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยฮะเดี๋ยว
อื
กันเลยเนาะ
ขึ้นติดกันเลยครับผมขึ้นติดกันเลย
อ่
ม
ครับผม
าโอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการ
ขึ้นได้เลย
โอ้ขอบพระคุณครับ
ติดต่อที่แบบชัดเจน
อ่
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ที่สุดนะขึ้นให้เลย
าขึ้นแบบตัวใหญ่เลย
อ้าวเชิญครับ คลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเอ้ากดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ